สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง Maditth นะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับจะเป็นบันทึกนะครับการฝึกใช้ AI ของผมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป้าหมายของผมก็จะคือฝึกใช้ Chat จี พี ที นะครับ สาเหตุที่มาฝึกใช้นะครับ ก่อนหน้านี้พอดีเห็นเพื่อนๆนะครับ เอามาเจนรูปเล่น แล้วก็เลยเกิดตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า เฮ้ย มันเอามาทำหน้าปกคลิปวิดีโอได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เพื่อนๆน่าจะพอจะเห็นบ้างนะครับ ว่าผมมีเอามาใช้ทำหน้าปกคลิปวิดีโอนะครับ แต่ว่า เอ่อผมไม่เคยมาฝึกจริงๆจังๆเลย ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเออจะมาลองฝึกนะครับ แล้วก็เลยมา ทำบันทึกนะครับว่าฝึกแล้วเจออะไรบ้างนะครับ ถ้างั้นลุยกันเลยครับ อะก่อนอื่นนะครับ ตามสไตล์นะครับผมก็จะเริ่มจากการทักทายกับชา Chat จี พี ที ก่อนนะครับอ่าสวัสดีหลังจากนั้นนะครับ Chat จี พี ที จะถามว่ามีอะไรให้ช่วยนะครับ เออ เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวให้ ออกแบบหน้าปกคลิปที่เราจะลงนี่นะครับ เอ่อออกแบบ หน้าปกคลิป บันทึก การ ฝึก ใช้ AI อ่าผมใส่เป็นกล่องข้อความนะครับ บอกว่าปกคลิปจะชื่อนี้ นะครับ อ่าตัว AI นะครับก็จะถามเพิ่มนะครับ ว่าเออชื่อปกคลิปเนี่ยคือบันทึกการฝึกใช้ AI ใช่ไหม เออหรือจะเพิ่มข้อความอื่นให้คนอยากคลิกเช่นมือใหม่หัดใช้จะรอดไหมเริ่มต้น AI วันแรกงงทั้งวัน อะงั้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนชื่อนะครับเอาเป็นมือใหม่หัดใช้ AI จะรอดไหม นะครับ เออโอเค เปลี่ยนชื่อเป็น มือใหม่หัดใช้ AI จะรอดไหมนะครับ แล้วก็มีคำถามต่อมานะครับว่าอยากให้พื้นหลังเป็นอะไรนะครับ เอ่อ งั้นพื้นหลังนะครับผมเอาเป็นเอ่อโต๊ะทำงานนะครับ เอ่อจอคอม โลโก้ Chat จี พี ที เนี่ยแหละ ตัวละครนะครับเป็นเอ่อคน กำลังงงๆนะครับ กราฟิก เอ่อกราฟิกโลโก้ AI อืม ไม่เอาแล้วกันนะครับ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ art อยากได้แนวตลกหรือว่าแนวอะไรนะครับ ปกติผมมีแนวที่ผมอยากทำนะครับ ก็คือเป็นแนว เอ่อปกนิทาน เด็กนะครับผม อ่ะอาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ จริงๆก็ไม่ครู่หนึ่งอ่ะ นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวช่วงตรงนี้ผมน่าจะตัดข้ามไปเลยนะครับ เอาถึงตอนที่รูปออกมาเลย เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ ภาพเริ่มมาแล้วนะครับ จะรอดไหมนะครับ มันจะไม่รอดตั้งแต่ปกแล้วนะครับ ข้อความมันผิดนะครับ เนี่ยคำว่าจะรอดไหมผิดนะครับผม เอ่อ แต่ไอคอนอะไรอย่างอื่นมันดูโอเคหมดแล้วนะครับ อืม ผมขอตัวช่วยนิดนึงนะครับเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วอ่ะผมมีรูปที่มันเป็นรูปโปรไฟล์ของช่อง YouTube อยู่ถูกไหมครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วมันคือรูปนี้นะครับ เหมือนรูปตะลุงแกนดาฟเนี่ยนะครับ ผมขอเอาตัวนี้มาใช้ก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเมื่อกี้ไอตัวที่ผมคุยอยู่มันไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว หายไงล่ะเนี่ย อ่ะ เอาใหม่ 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 เออ งั้นผมตั้งต้นจากรูปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอให้มันแก้ไขรูปให้นะครับ เนี่ย มัน มันจะไม่รอดก็ตอนนี้เพื่อนๆ โอเคครับ เอ่อ ขอแก้ไขรูปที่หนึ่ง โดยให้ตัวบุคคลเป็นตามรูปที่สองนะครับ work ไหม <laughs> อันนี้ก็คือโปรไฟล์ช่องผมนะ ตอนนี้เป็นอะไรนะ เป็นนักเวทนะครับ แล้วให้นักเวทมาใช้ ai นะครับ มันจะรอดไหมนะครับ มันจะไม่รอดตั้งแต่เนี่ยแล้ว ข้อความก็ผิดแล้วนะเพื่อนๆ หัวจะปวดนะครับผม เพื่อนไม่ต้องตกใจอะแถบทางซ้ายนะครับ ลองเล่นอะไรไปเรื่อยนะครับตอนนี้ ไหนดูซิ ออกมาเป็นยังไง รูปอะตัวละครอะมันดูโอเคแล้วนะ แต่ว่าข้อความอะมันมันยังไม่ถูกนะครับเราขอแก้ไขแคปชั่นซ้ำนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่เอาไอ้พวกเครื่องหมายคำถามอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องหมายอะอาจจะทำให้ให้มันทำงานยากขึ้นนะครับ กับผมกำลังคิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หรือเป็นเพราะว่าเราใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษรวมกัน มันก็เลยงงนะครับ เดานะ เดา เดาว่าปัญหาเกิดจากเรื่องนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้ ตอนนี้ผม gen ภาพหรือว่าผมให้มันวาดภาพมาให้ผมเนี่ย อันนี้น่าจะภาพที่ สาม แล้ว ปกติแล้ว ChatGPT อะครับ ถ้าเราไม่ได้เสียเงินน่ะ มันจะสร้างรูปให้เราได้วันหนึ่งแค่ สี่ รูปนะครับ มีจำกัดแค่นั้นนะครับ อันนี้ผมต้องยอมรับตามตรงว่าอันนี้ผมจ่ายรายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันขอแก้ใหม่ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการทำภาพขึ้นมา เนี่ยนะครับ ผิดอีกแล้วนะครับ มือใหม่นะครับ มอม้ามันไปใส่เป็นนอหนูนะครับ ถามว่าจะรอดไหมผมบอกเลยไม่รอดนะครับ ไม้โทก็หายนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม้โทไม่มีนะครับ รายละเอียดที่เหลือมันโอเคนะครับ ผมลองอีกทีนึง ทีนี้ถ้าผมไม่ใช้ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเลยนะครับ ผมใส่เป็นภาษาไทยคำว่า ai แบบนี้เลยนะครับ ดูซิจะดีขึ้นไหมนะ เนี่ย อันเนี้ยถ้าผมใช้ สี่ ครั้งแล้ว ครบโควต้าแล้วสำหรับถ้าเป็นแบบฟรีนะ ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ยังไงซะมันก็ยังแก้มอม้ากับนอหนูไม่ได้นะครับ พร้อมๆกับไอ้คำว่าจะรอดไหมนะครับ ก็ผิดเพิ่มไปอีกนะครับ ยิ่งทำยิ่งแย่นะครับผม ยอมแพ้ดีไหม ไม่ไหวแล้วนะ อืม ผมกำลังคิดว่าจะให้มันแก้ยังไงนะครับ เพื่อให้ข้อความมันถูกนะครับ หรือผมลองกลับไปใช้แคปชั่นเดิมนะครับ ลองดูนะ ลองเอาแคปชั่นเก่าเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือไอตัวแคปชั่นที่บอกว่าอะไรนะ บันทึก บันทึกการหัดใช้ AI เอาแค่นี้ จะ work หรือไม่ work ก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นจากหน้าปกนะครับ ว่าสุดท้ายแม่งไปจบเวอร์ชั่นไหนนะครับ และอันนี้มันก็ยังพออ่านเป็นคำว่าบันทึกได้อยู่เนาะเป็นบอใบไม้อยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสระอึนะครับ ไม่ใช่สระอี เพราะว่ามันมีมันมีร่องนิดนึงเนาะบันทึกการหัดใช้ AI อ่า อันเนี้ยข้อความถูกแล้ว ถ้ารูปอันนี้ออกมาถูกต้องนะครับ เป็นนักเวทมีรูป ChatGPT ก็ถือว่าผ่านนะ อ่าโอเคใช้ได้ครับ ก็ อ่าสิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับก็คือเออการทำแคปชั่นนะครับ หรือว่าข้อความยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เอ่อการขอแก้ไขรูปนะครับ เปลี่ยนตัวบุคคล เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนองค์ประกอบเงี้ย ถ้าเรามีรูปตัวอย่างให้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ อ่าก็เอาเป็นว่าหมดแล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วไปลองหัดใช้ AI ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ